มันไปไหน
มันจะหอมฉุย
ไหนอยู่ไหน
โอ้ยมันมาอีกแล้ว
อะ
อืมน่าจะลงมาอุ้ยว้ามาชั้นใต้ดินเฉยเลย
บ้า
เราไม่เปิด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมโลเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Roblox มันคือเกม Eye นะคะ Eye the Scary วันนี้เราก็มาเล่นกับเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ
น้องเน็ตคนเดิม
เพื่อนชื่อสเน็กนะคะ ทุกคนเราไปเล่นกันเลย
น้องเน็ตคนเดิม
เราจะเอาด่านอะไรดีอ่ะ
เอา
เอาผีอะไร
อยากเล่นชาลีอ่ะ
ไปกันเลยสิวะ
ได้ ชาลีมันสามารถวาร์ปได้นะทุกคน แต่เรา
Hi guys.
นี่
Hey guys.
ใช่เกิน
ก็ไปกันต่อ
เฮ้ยไม่มีถุงเลยเหรอ ยากไปปะ
เราเก็บไปแล้ว
Uh-oh.
มาเก็บเนื้อมาเก็บเนื้อ
นี่นะคะเนื้อทุกคนเราสามารถเอาไปโยนให้ผีหรือสุนัขปีศาจได้
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
ผี ถ้าพีลงไปพี่ก็ไม่ได้เปิดทีวี
ไม่เจอเรื่องนะทุกคน
What?
เปิดได้
เจอถุงแล้วทุกคน
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เราเจอถุงตั้งสามอัน
สี่อันละไป เรามีเนื้ออันหนึ่ง
ไม่ไปไหน
มันจะหอมฉุย
มีถุงแหละ ผีจะเอ้ยสุนัขจะขึ้นมาแล้ว
มันกำลัง
ทุกคนสุนัขจะขึ้นมาแล้ว
คลานขึ้นมา
ตัวลองวาง นี่ทุกคน ได้เนื้อมาอีกแล้ว เพราะว่าสุนัขไม่กิน
เราก็ได้เนื้อค่ะ
จะมีเนื้อไหม มีคน
เราเราได้เนื้อสี่อันแล้ว
ถ้าเปิดไปคือจัมป์สแกร์ทุกคน
บ้า
จำแจ้ง
มันขึ้นไปชั้นบนน่ะ โอเคมันลงไปข้างล่างแล้วเราขึ้นไปชั้นบนเลย ขึ้นเลยทุกคน ไปไป
ไปห้องพัก
แกแกไปห้องช้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปห้องส้วมก่อนดีกว่าไม่ปลอดภัย
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอเคโอเค มีเนื้อแล้วทุกคน มาเอาอายก่อน
Aha.
มีมีถุงในชักโครกไหม
ไม่มีเลย มันอยู่ไหนอ่ะ
มันกำลังขึ้นมา มันขึ้นมาชั้นบน
เป็นอะไรกับฉัน มันอยู่ไหนอ่ะ
มาห้องมาห้องล่าสุดอะมา ไม่ใช่ห้องปีนนะ
ห้องไหนวะ
เจอถุง เจอเรื่อยแล้ว เจออายด้วย
ตอนนี้
มันขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
ขึ้นมันได้จังเลยนะคุณผี อุ้ย
พี่เด็กเกมเยอะก็เลยดู
อุ้ยอยู่ดีๆเนื้อโผล่มาจากไหนไม่รู้อะอันนึงอะมันทะลุออกมันบั๊กออกมาจากห้องข้างนอกหรือเปล่า
<laughs>
หรือเปล่า
น่าจะ เจอตัวเล่นอยู่แล้ว
รออยู่หน้าห้อง อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยมันมาอีกแล้ว อืม เสียวหลังมากเลย
บ้า
มาก็
เสียวเสียว เสียวต้นซอยเสียวเสียวที่ เสียวที่ เสียวเสียวตอนไป
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
คือใช่ป่ะทุกคนตอนนั้นอะ อย่าเพิ่งวับตอนนั้นอะที่เราเล่นกันอะเราหาหาถูกครบแล้วอะแล้วผีอะเราเล่น ตอนนั้นเราเล่นผีเออแม่มดนะทุกคน แบบแล้วผีแม่มดมาขึ้นมาพอดีอะ แล้วคือ
ไม่ได้ถ่ายอัดไว้เหอะ
ถ่าย ใช่ก็เลยถ่ายอัดไว้ทุกคนเสียดายมาก
จริงค่ะ
นี่มันไปยัง
ตอนนี้หน้าเราเป็นแผลอยู่นะเต็ง
มันขึ้นมาอีกแล้ว
ไปกันเลยสิวะ
แผลที่โพรงจมูกนะคะ
ทุกคนเรารู้สึกมันเริ่มวิ่งเร็วมากนะ
แต่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนะคะเราไปที่โรงเรียนมานะคะเพราะเป็นเพราะเป็นวันฉิมป หกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราไปมาแล้วคือแบบทุกคนอึ่งอ่างกับทรงผมเรามากค่ะ
ได้เพราะสเน็คตัดผมใหม่นะทุกคนแอบกระซิบ
ตอนนี้มันลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่างแล้วเหรอเราไปหาห้องอื่นก่อน เฮ้ยเจอถุง เฮ้ยเจอเจอถุงสิบเจ็ดแล้ว ทีนี้
ต้องลงไปชั้นล่าง
อย่าเพิ่งไปมาข้าง ห้องนี้หายัง
หาแล้ว
โอเค ไปวับเลยนะ
รับเลยเหรอ
ไปกับพี่ตูนว่ามันมา เฮ้ยมันมา
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่หน้าห้องเลยอ่ะ มันอยู่แบบ
เอ๊ะ
งั้นเราวาร์ปลงไปเลยนะ
ไปกันเลยสิวะ
อ่าฮะ
เดินลงไปรอ
มันอยู่ไหนอะ
อืมน่าจะลงมาอุ้ยวาร์ปมาชั้นใต้ดินเฉยเลย
อุบะ
อ้าวเฮ้ย
ไม่นะ เน็กอยู่ชั้นไหน
เรากำลังจะวาไปยังไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหน
อืมทำไมต้องลงมาชั้นนี้อ่ะ
เรา เราวามาชั้นกลาง
ลงมาหาหน่อยได้ไหม
ได้ มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ มันมันอยู่ชั้นล่าง ไม่ต้องมาชั้นล่างด้วยอ่ะ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
ไม่เข้าใจ มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เรากำลังจะลงไปแล้วกัน อ๋อ
มันอยู่ชั้นสเน็กปะ
ใช่
เราขึ้นไปชั้นบนเองลงมาได้ปะ
โอเค
มันลงมา เน็ก ไม่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ว่า
หลุดเหรอ
ไม่ได้โหลด
ตกใจเลยทุกคน
Oh my god.
กดอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เองกดอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
What?
อยู่ดีๆมันก็ขึ้นเองอ่ะ แปลก
เออ มันอยู่ในชั้นไหนเนี่ย เฮ้ยมันมันอยู่ชั้นเรา
ก็
บ้า
เป็นเด็กตุย
เมื่อกี้ตอนมันโผล่มา
แหมมันช่างหอมฉุย
ทุกคน โอ้ค่ะถูกไปแค่นิดเดียวเองทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราเล่นเกมอายแล้วไม่ผ่านนะคะทำภารกิจไม่สำเร็จ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคราว
ไหนนะคะทุกคน
หน้าค่ะ บ๊ายบาย
อยากให้เราเล่นผีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ